โอเคครับ เรามานับคะแนนกันนะฮะ ก็ เอาอันไหนที่ง่ายๆก่อนก็ได้นะฮะ อ่ะ รถอะไรนะ ทางถนนก่อนแล้วกันนะครับ ที่ยาวที่สุด ยาวที่สุดเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีแยกเนี่ย เราไม่สามารถนับแยกได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นลูปเนี่ย เราสามารถวนกลับมาที่เดิมได้ แต่ว่าต้องไม่นับทางที่นับไปแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้แล้วกันนะครับ น่าจะยาวสุด หนึ่งนะครับ หนึ่งช่อง หนึ่งช่องนี้นะครับ นับได้ทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีสามแยกอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนับได้ทีเดียวนะครับ อันนี้คือหนึ่ง ถูกไหมครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดเจ็ดช่องนะครับ ตรงนี้ มันแยกขึ้นนี้ได้ก็จริงครับ แต่ว่ามันจะไปสุดที่นี่ก็ไม่นับนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยทางมันสั้นนะครับ เราอาจจะมานับตรงนี้ ทางนี้มันเป็น มันเป็นแยกขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเชื่อมต่อด้วยสถานี เพราะฉะนั้นถือว่าเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ อันที่เป็นครึ่งเดียวก็นับนะครับ อันที่เป็นครึ่งแล้วก็ต่อกับรางรถไฟอย่างเงี้ย ก็ถือว่านับเหมือนกันนะครับ เป็นเจ็ด น่าจะยาวสุดแล้วแหละ นะฮะ ก็เขียนไป เจ็ด คะแนน นะครับ มาดูทางรถไฟครับ อ่า ทางรถไฟ อันนี้จะงงๆนิดนึงนะฮะ นับ อันนี้มันเป็นลูปกันนะครับ แล้วเราดูว่าลูปไหนที่มันใหญ่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คือเรา เราไม่สามารถวนลูป สองลูปนี้ได้ครับ คือนับลูปนี้เสร็จแล้วไปนับลูปนี้ด้วย มันถือเป็นลูปเดียวก็จริงครับ แต่ว่าเราต้องนับ อะไรอ่ะ นับทีเดียวนะครับ จะไม่นับไปกลับ ปึ๊บปึ๊บ น่าจะเยอะสุดแล้วแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่คิดนับได้สิบสองป่ะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค สิบสอง ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ในช่องตรงนี้นะครับ มีกี่ช่องที่ถูกเติมเต็ม ช่องนี้ไม่เต็มนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้ก็คือ หายไปหนึ่งช่อง เพราะฉะนั้นคือได้ทั้งหมด แปด คะแนนครับ จาก เก้า ช่อง ก็ได้ แปด ช่องเป็น แปด คะแนนนะครับ อ่าโอ้อันนี้ ต้องตาดีๆนิดนึงช่องไหนที่เป็นทาง เขาเรียกว่าอะไร ทางตันอ่ะคือไม่ไม่ถึงกับตันเขาเรียกว่า ทาง รอการเชื่อมต่อแล้วกัน มีอันไหนบ้าง วงไว้ก็ได้ครับ หนึ่งตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หมดจังหวะ ห้า หมดนะครับ อันเนี้ยไม่นับนะครับตรงนี้ไม่นับเพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ้นสุดพอดีนะครับตรงขอบ แต่ไอ้ตรงที่มันด้วนๆอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ถูกหักไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคะแนนนะครับ ลบห้า ดาวนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่ได้เล่นภาคเสริมแล้วก็ที่เป็นรูปเหมือนบ้านเนี่ยนะครับก็คือว่ามีทั้งหมดกี่เชื่อมต่อเราดูดีๆนะครับถ้าทั้งหมดเนี้ย เป็นกี่ก้อนนะครับบางทีมันอาจจะต้องแยกเป็นสองก้อนถ้า มันไม่สามารถเชื่อมต่อกันเองได้ โดยการถนนตัดผ่านอย่างอันนี้ครับ ถนนตัดผ่านก็จริงแต่ว่า มันถูกเชื่อมด้วย ถนนแล้วมันลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ต่อไปรถไฟ นะครับ อ่า ถูกปะวะเดี๋ยวนะ ไม่น่าจะถูกเพราะว่าอันนี้มันตัดมันด้วนตรงนี้นะครับ มันด้วนตรงนี้พอดี มันไม่มันไม่มีสถานีนะครับมันด้วนตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสองกลุ่มของ network network ตรงเนี้ย อ่าเดี๋ยวเขียนให้ดู network A แล้วกันนะครับ network A network A เนี่ย เป็น ทางเชื่อมต่อแค่สองอันนะครับ อันนี้ลงมาถึงนี่ตัดตรงนี้แล้วนะครับเพราะมีถนนผ่าน มันก็เลยถูกแยกเป็นอีกก้อนหนึ่งตรงนี้ นะครับ ถูกแยกเป็นอีกก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือหนึ่งก้อน สอง network ได้สี่แต้มไปก่อนนะครับ แล้วก็ network ที่สองก็คือ ที่เหลือเนี่ยเชื่อมต่อกันหมด นะครับ อันนี้ เชื่อมต่อด้วยถนนตรงนี้ลงมาสถานีเชื่อมต่อด้วยอันนี้เชื่อมต่อด้วยนี่นะครับ ขึ้นไปข้างบน ต่ออยู่นะครับอันนี้มีสถานีเชื่อมต่อมานี่ ต่อมาข้างล่างเชื่อมด้วยสถานีก็ถือว่าเป็นอันเดียวครับที่ตัดผ่านโดยที่ไม่มีสถานี เพราะฉะนั้นที่เหลือก็เป็นอีกหนึ่ง network นะครับ กี่กี่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกป่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกหก network นะครับ ก็วงไปตรงนี้ ยี่สิบสี่ คะแนนทั้งหมดรวมกันนะครับ จากปกติเนี่ยนะครับ ถ้าไอ้ก้อนเนี้ยสองก้อนที่วงไว้เนี่ยนะครับ มันเชื่อมต่อ ได้ ด้วยตัวเอง เช่นสมมุติว่าอันสมมติว่าอันเนี้ย ช่องเนี้ย มันเชื่อมต่อตรงนี้ เป็นถนนเชื่อมต่อลงมาครับ ก็ถือว่าทั้งก้อนเนี้ย เป็น network เดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ ถ้าเป็น network เดียวกันแปด แปด network นะครับ เราก็จะได้ ยี่สิบแปด คะแนนตรงนี้ แต่อันนี้มันแบ่งเป็นหก network กับสี่ network เออหก network กับสอง network นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โอเค ทีนี้หมดแล้วครับนับคะแนน ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ดบวกสิบสอง สี่สิบสามบวกแปด เป็น ห้าสิบเอ็ดลบห้า ห้าสิบเอ็ดลบห้า เหลือ สี่สิบหก คะแนนครับ โอเค ทำนองนี้นะฮะ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกแปด เป็น ห้าสิบเอ็ด นะฮะ ห้าสิบเอ็ดลบห้า เหลือ สี่สิบหก คะแนนนะครับ ถูกแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นี่เองนะครับ อาจจะเละ ผมว่า อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ หัวหาย เดี๋ยว ผมว่าถ้าจะให้ดีนะครับ หัวเนี่ยอยากให้มันเล็กกว่านี้นิดนึง มันจะได้เขียนสะดวกหน่อยนะฮะ โอเค ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าไม่เล่นแล้วเราก็ลบทิ้ง เล่นได้ลบได้สะดวกสบายนะครับ โอเค เหมือนใหม่นะฮะ อ่ะ มาวิเคราะห์กันก่อนนะครับ เกมนี้นะครับ replayability จะอยู่ที่ลูกเต๋านะครับ ถึงแม้ว่าหน้ามันอาจจะซ้ำกันเกินไปนะครับ ไม่ใช่ซ้ำกันเกินไป เขาเรียกว่าอะไร ลูกเต๋าสามลูกเนี้ยเหมือนกันนะครับ ส่วนลูกเต๋าลูกเนี้ย ก็ จะเป็น อันที่ ซับซ้อนหน่อยก็คือมีทางตัด นะครับ หรือเป็นหัวแปลงถนนกับ รางรถไฟนะครับ ก็คือดูตามนี้ได้เลยครับ หก อันแรกเนี้ย จะมาจากสามลูกเต๋า เดี๋ยวนะใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ย อันลูกเต๋าที่มีที่มีไม่เหมือนใครนะครับจะมาจากสามอันนี้เออมาสามอันนี้นะครับ หนึ่งหน้าจะมีซ้ำกัน สองก็คือจะมีทั้งหมดสามหน้านั่นแหละฮะ แล้วก็อันนี้ ที่เหลือก็คือไม่ซ้ำกัน ในหนึ่งลูกนะครับ ในหนึ่งลูกไม่ซ้ำกัน คือจะมีหกอันนี้เลยนะครับ แต่สามลูกเนี้ยซ้ำกันเพราะฉะนั้นเวลาทอยไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับรางรถไฟนะครับ แล้วก็ เกมนี้นะครับถ้าใครชอบแบบว่ามีมี interaction ระหว่างผู้เล่นเนี่ยนะครับเกมนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเกมนี้มันต่างคนต่างเล่นนะครับ จดเพียงแต่ว่าใช้ลูกเต๋า ลูกเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ ใช้ลูกเต๋าลูกเดียวกันเท่านั้นเองแล้วก็ พอทอยเสร็จเนี่ยนะครับก็มา มาดูได้ลูกเต๋าอะไรบ้างก็ผู้เล่นแต่ละคนก็จะจดไปจะติ๊กไปนะครับลูกเต๋ารอบนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ต่างคนต่างเล่น นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคือมันมีกระบังให้ก็จริงนะครับแต่ว่าด้านข้างตรงเนี้ย มันไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อน เกมนี้เล่นได้หกคนนะครับถ้านั่งโต๊ะเดียวกันหกคนเนี่ยนะครับ ถ้านั่งใกล้ๆกันเนี่ยอาจจะมองเห็นสองฝั่งนี้นะครับ เวลามองเห็นกันเนี่ยก็จะทำให้เขารู้แล้วเฮ้ยว่าเรา มาสายไหนอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ อาจจะต้องหาอะไรบังเพิ่มประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ปากกานี้ไม่มีปัญหาครับเอาปากกาไว้บอร์ดก็น่าจะได้นะครับ ถ้าปากกามันหมึกหมดหรืออะไรแต่ว่าให้มาหกอันนะครับถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยก็ หมึกหมดได้หกรอบอะครับ อ่า สิ่งที่น่าสนใจนะครับคือ กล่องเป็นแม่เหล็ก นะครับ กล่องเป็นแม่เหล็ก แล้วก็อ่ะที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ คือภาคเสริมนะครับ ภาคเสริมเนี่ย เราจะ ใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง มาดูริเวอร์ก่อนนะครับหรือ แม่น้ำตัดผ่านนะครับ เราทอยไปปั๊บ แล้ว เป็นตัวเลือกนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับ คือเราจะ วาดเพิ่มก็ได้ หรือเราจะ วาดแค่ลูกเต๋าสีขาวก็ได้นะครับ คือลูกเต๋าสีขาวเนี่ยบังคับอยู่แล้วว่าต้องใช้ทุกลูกนะครับ แต่ลูกเต๋าสีน้ำเงินเนี่ยใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้คือแล้วแต่เรา แล้วเวลาวาดนะครับก็ เหมือนกันครับ ต้องมีการเชื่อมต่อ หมายหมายหมายถึงว่าถ้าเรา เชื่อมต่อแม่น้ำด้วยกันเนี่ยนะครับ ทั้งหมดกี่ช่องตอนจบเกมนะครับ ทั้งหมดกี่ช่อง นับไปช่องละหนึ่งแต้ม และถ้า แม่น้ำอันนั้นนะครับ มันไปสุดกระดาษ ทั้งคู่ นะครับ คือ นับจากจุดหนึ่งนะครับ ไปอีกจุดคือไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องมาจากจุด ลูกศรก็ได้นะครับ คือมาจากขอบกระดาษนะครับ มาจากขอบกระดาษที่หนึ่ง ไปจรดขอบกระดาษที่หนึ่งตรงไหนก็ได้นะครับ เราจะได้เพิ่มอีกสามคะแนน คือนับไปก่อนนะครับ ว่ามีกี่ช่องที่มีแม่น้ำนะครับ แล้วก็ ถ้าได้จบที่ขอบกระดาษนะครับ เราบวกเพิ่มอีกสามคะแนน แต่ถ้าไม่ไม่จบที่ขอบกระดาษก็ได้แค่คะแนนเดียว ต่อหนึ่งช่องนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้คือ lake นะครับ lake ทะเลสาบเนี่ยนะครับ คือเป็นคะแนนเสริมของเรา ก็ เดี๋ยวให้ดูภาพ คะแนนเสริมของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมี ช่องปิด กับช่องเปิด อย่างอันเนี้ย Open Lake นะครับ คือเราก็วาดตามช่องได้เลย แล้วก็มี พิเศษคือว่ามันจะมีการ Auto Fill คือว่าถ้ามีการเปิดเนี่ยนะครับ สามช่อง ถ้ามีการเปิด ไม่ใช่เปิดสามช่อง สามด้าน สามในสี่ด้านเนี่ยนะครับ เป็น เป็น lake ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไอ้ช่องนั้นเนี่ย จะถูกถือว่าเป็น lake ด้วยนะครับ ก็ก็คือถูก fill โดยอัตโนมัติไปนะครับ อันนี้วิธีเล่นก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ The game lasts หก round เท่านั้นนะครับ When you draw do not have to draw any blue the lake side if you don't want ก็ประมาณนี้ครับ คือที่บอกไปว่าไม่จำเป็นต้องใช้ลูกเต๋าสีที่เป็นภาคเสริม lake ที่เราวาดเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้อง ติดกับ lake อันเดิมก็ได้ นะครับ แล้วถ้าสามช่องเนี่ยนะครับที่เป็น lake เนี่ย ถ้าสามช่องที่เป็น lake เนี่ยครับ it it must be completely filled แปลว่าจะถูกเติมเต็มโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ network เนี่ยนะครับ ที่ถูกเชื่อมต่อด้วย lake เนี่ยนะครับ by pier คือท่าเรือที่เป็นจุดดำๆเนี่ยนะครับ ให้ถือว่า เชื่อมต่อด้วยกันเอง ในการนับ network นะครับ ในการนับนับ network ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อด้วย lake นะครับ แล้วก็ at the end of the game นะครับ ตอนจบเกมเนี่ยนับ lake ด้วย ถึงแต้ม for each space occupied by your smallest lake นะครับ นับคะแนนไป เขาบอกว่า the bigger lake เนี่ย would be seven point อันนี้นะครับ bigger lake ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยนะครับ เจ็ดช่องที่มีสัญลักษณ์ lake นะครับ กับอีกอันนึงคือ สาม ที่มีสัญลักษณ์ lake ให้เรานับแค่ lake เดียวนะครับ ที่มีขนาดเล็กที่สุด ก็แปลว่าเราจะได้คะแนนแค่ สาม แต้มจาก lake นะครับ ทางที่ดีเราควรจะวาด lake ให้เป็นแผ่นเดียวกันนะครับ คือมันก็คือนับก้อนเดียวเลยครับ อย่างอันนี้มีคะแนน เจ็ด แต้ม บัตร also make small มาก็คือเราเนี่ยดันไปวาด lake ที่เล็กกว่านะครับ เราก็เลยได้ได้แค่ สาม แต้ม แทนที่เราจะได้ เจ็ด แต้มนะครับ หรือทางที่ดีเราไม่ต้องวาด lake เลย พอเราได้ lake เจ็ด แต้มแล้วเนี่ย เราก็อันนี้เราก็ไม่ต้องวาดเลย เราก็จะได้ เจ็ด แต้มไป แล้วก็ smallest smallest lake นะครับ allow him to join two small network คือ network อันนี้นะครับ ของเขาในรูปนี้ถือเป็น สอง network คือ network B นะครับ มี สี่ network ไอ้ไม่ใช่ network B มี สี่ ทางออกนะครับ คือ รถไฟ ปืบปืบเริ่มงงแล้ว แปลว่านับด้วยสิ อย่างตามรูปเนี่ยครับเขานับ ถือว่าติดมานี่ถนนตัดผ่านก็นับต่อไปอีกครับ แปลว่าในการนับ network เนี่ย ถือว่าถือว่าเชื่อมต่อ แต่ถ้านับความยาวของรางรถไฟหรือถนนเนี่ยนะครับ จะไม่นับว่าเป็นการเชื่อมต่อ ถ้าผมเข้าใจตามนี้นะครับ ส่วนก้อนนี้ก็คือหนึ่ง network นะครับ สี่ สี่จุด แล้วก็ที่เหลือปื้อเป็น network ใหญ่นะครับ เดี๋ยวคงต้องอ่านเพิ่มนะครับ โอเค คู่มือก็ไม่ยากนะครับ มีสัญลักษณ์บอกแล้วนะครับอันนี้ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่า เวลา ต้องระวังนิดนึงคือเวลาเรามือเราไปโดนเนี่ยครับ เวลาเราวาดอะไร ไปแล้วเนี่ยครับ ทางขวาเนี่ยครับ แล้วเราไปวาดอะไรทางซ้ายต่อเนี่ย มือเราจะไปโดนไอ้ที่วาดไปแล้วเนี่ยนะครับ ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ผมว่าก็เป็นอะไรที่ แปลกใหม่ดีนะครับสำหรับเกม อ่าเขาเรียกว่าอะไร Roll and Write นะครับ แนวที่ทอยลูกเต๋าแล้วก็วาดรูปประมาณนี้ครับ คือเกมแนวนี้ครับก็ออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ เริ่มออกมาให้เห็นบ้างแล้วนะครับ ซึ่ง อ่า เดี๋ยว เกมนี้นะครับ ก็จะมีสีแดงด้วย ซึ่งต่างยังไงกับสีฟ้าครับ วิธีการเล่นหลักเนี่ยไม่ต่างครับ คือสีขาวก็จะมี สีลูกเหมือนกัน กระดานก็จะเป็นกระดานแบบนี้แหละครับ แต่ว่าเป็นสีแดงนะครับ ส่วนที่ต่างกันนะครับ คือ ภาคเสริมสองตัวนะครับ จะต่างกัน นะครับ ภาคเสริมสองตัวจะต่างกัน ก็ ถ้าได้มาแล้วเป็นยังไงผม จะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ มีอะไรอีกบ้าง อ่า ลืมบอกไปใน Kickstarter นะครับ น่าจะใกล้หมดเวลาแล้วแหละ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ ไปดูได้ครับ จะมี ไอ้กล่องอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกว่า มีอีกประมาณสามกล่อง คือสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับ คือรวมทั้งหมดห้ากล่องด้วยกัน แต่ว่า ใน ในคลิกจะไม่มี จะไม่มีสีฟ้ากับสีแดงนะครับ สีฟ้ากับสีแดงเนี่ยอาจจะต้อง ดูใน add-on นะครับ ถ้า ถ้าเขามีให้ ให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีแบบกล่องใหญ่เลยนะครับ เป็น collector หรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งสามารถเก็บได้ทั้งหมดห้ากล่องเลยครับ แล้วก็จะมีลูกเต๋าภาคเสริมอีก เยอะแยะเลยฮะ เป็นเหมือนกับว่ามี add-on เสริมมี stretch goal นะครับ ก็ และที่สำคัญนะครับ มีบอร์ดโซโลด้วย บอร์ดโซโลที่เป็นโซโลเลยนะฮะ ก็วิธีการนับคะแนนวิธีการเล่นก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กฎใหม่จะ เขาเรียกว่าจะแตกต่างจากอันนี้เลยโดยสิ้นเชิงนะครับ ลูกเต๋าเนี่ยเป็นลูกเต๋าพื้นฐานก็จริงแต่ว่าหน้าเนี่ย จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ หน้าจะไม่เหมือนกันแล้ว แล้วก็ จะมีเขาเรียกว่า mission แล้วนะครับ เป็น คราวนี้เหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ใช่ต่างคนต่างเล่นอะไรแบบ แบบเฉยๆแล้ว ก็คือเหมือนกับแข่งเวลาด้วย เช่น ภารกิจภารกิจนี้ต้องบอกว่าใคร เติมเต็มเก้าช่องเป็นคนแรกนะครับ จะได้คะแนนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเฮ้ยวางแผนให้ดีแล้ว ว่าใครจะต่อตรงไหน นะครับ แต่ว่าก็ต้องแบบเป็นความลับนะครับ ต้องไม่ไม่ให้คนอื่นเขารู้นะฮะหรือว่าใคร เอ่อ ยังไงอ่ะ ใครมีรถไฟ หกราง หกช่องก่อน ประมาณนี้ครับ ก็ ก็ถือว่าคนแรกก็จะได้คะแนนนี้ไป คนที่สองก็ได้น้อยลง อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการกว่านี้เยอะฮะ ถ้าใครสนใจแนวนี้ก็ลองไปดูใน Kickstarter ได้ครับ ผม ก็กดหนึ่งไปนะฮะ ก็ถ้า ยังไงก็เดี๋ยวผมอาจจะ ถ้ามีโอกาสอาจจะแบ็กมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญ มีเป็นชุดใหญ่ ไม่ใช่ชุดใหญ่ กระดานใหญ่นะครับ เป็นกระดาน ใหญ่กว่านี้ประมาณสี่เท่า เหมือนกับเป็นบอร์ดนี้ครับ สี่อันต่อกัน นะครับ แล้วก็ เวลาเล่นใช้ลูกเต๋าหกลูก นั่นก็แปลว่าต้องมีอย่างน้อยสองชุดครับ ใช้ลูกเต๋าขาวเนี่ยหกลูก ทอยไปแล้วก็ วาดวาดวาด กระดานก็จะใหญ่กว่าประมาณสี่เท่า วางแผนกันดีๆนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีกผมจำไม่ได้แล้ว ต้อง อาจจะต้องเราไปดูเงื่อนไขพิเศษในนั้นนะครับ แล้วเวลา เก็บ เดี๋ยวนะ อ่า เวลาเก็บ ช่องมันพอดีฮะ insert ถือว่าโอเคเลยครับ และอย่างเกมนี้ไม่มีการ์ดนะครับ ไม่ต้องมาใส่สลีปให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ อันนี้ถ้าเรา เดี๋ยวนะฮะ ลองดูก่อน ถ้าเราผมแนะนำว่าให้เก็บไอ้นี้ไว้นะครับ เพราะว่า มันอาจจะโดนดันจากข้างล่าง ถ้าเรา ได้ไหมไม่รู้อะ อาจจะหนาๆหน่อยครับ ผมก็แนะนำให้เก็บไอ้ตัวคาดไว้นะครับ หรือถ้าใครทำหายไปแล้วก็ หาอะไรมารัดเอานะครับ ใส่ไงวะ โอเค ได้ละ ปากกาถือว่าโอเคนะครับ ไม่ไม่กลิ่นไม่มีนะครับ ไม่มีกลิ่นแรง เพราะว่าผมเคยเล่นอะไรทำนองนี้แล้ว แล้วเขาไม่ได้ให้ปากกามานะครับ ก็ต้องไปซื้อปากกาเองข้างนอก ก็ เล่นไม่ได้เลยครับ กลิ่นนี่ฟุ้งทั่วห้องเลยครับ จริงๆเราไม่ต้องมี ไม่ต้องมีซองก็ได้มั้งครับเนี่ย โอเค ก็ยังอ้าๆอยู่ เพราะว่าตอนมาเนี่ยครับ มันมาในห่ออยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยว มันติดอะไรป่าวะ ผมรู้แล้ว ข้างหนึ่งมันบวม หนึ่ง เวลาจัดต้องอาจจะต้อง หันด้านดีๆนะครับ โอเค จริงๆมันไม่ต้องก็ได้นี่หว่า ไม่ต้องก็ได้ครับ เพียงแต่ว่า จัดให้มัน ไม่บวมมาก โอเค work แล้ว คือหันไอ้ด้านที่นูนๆนะครับ เอาไว้ ด้านเดียวกัน สาม อ่า ด้านเดียวกันสามนะครับ ประมาณนี้นะครับ สาม สาม แล้วเราก็จะเก็บได้ โอเค เรียบร้อยสวยงาม โอเคครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอจบการ Runthrough นะครับ เกม Railroad Ink ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ มีข้อมูล อ่า ไม่ใช่มีข้อมูล มีคำถามนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมอาจจะ ทำ เขาเรียกว่าอะไร ภาคเสริมนะครับ อาจจะทำให้ชมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ